บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด Jiang Feng น่ากลัวมากพอแล้วและตอนนี้ก็มีปรมาจารย์ Feng Shui ผู้อาวุโสอีกคนแม้ว่าพี่อาวุโสคุนหลุนจะกำหมัดแน่นแต่เขาก็รู้สึกไร้พลังอย่างลึกซึ้งในขณะนี้ นี่คือปรมาจารย์ฮวงจุ้ยอันดับหนึ่งแห่งหลงเหมิน เดิมทีปรมาจารย์ฮวงจุ้ยเป็นตัวตนที่น่ากลัวมากไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ฝ่ายไหนตราบใดที่พวกเขามีพลังเล็กน้อยปรมาจารย์ฮวงจุ้ยจะได้รับความเคารพในฐานะแขกและเพลิดเพลินไปกับการปฏิบัติที่ผู้อื่นไม่สามารถทำได้ มิฉะนั้นการปรากฏตัวของเอ็กซี่คุงจะไม่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าแผนการโอบล้อมและปราบปรามเจียงเฟิงน่าจะประสบความสำเร็จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามการปรากฏตัวของแอนดี้รองทำให้แผนการของปรมาจารย์ทั้งหมดในปัจจุบันหยุดชะงักโดยเฉพาะสาวกคุนหลุนที่เหลืออีกสี่คน สาวกคุนหลุนทั้งสี่สบตากันและพวกเขาทั้งหมดเห็นร่องรอยของความมุ่งมั่นในดวงตาของกันและกัน แต่เจ้านายของตระกูลอื่นๆโดยรอบแสดงอาการถอยสถานการณ์ปัจจุบันไม่เอื้ออำนวยต่อพวกเรามากนักครั้งนี้ข้าขอแนะนำให้ทุกคนถอยออกไปก่อนหัวหน้ากองกำลังคนหนึ่งกล่าวก่อน ผมเห็นด้วยกับความเห็นของพี่ลี่เนินเขาเขียวขจีไม่กลัวที่จะขาดฟืนชายตาเหี่ยวที่อยู่อีกฟากหนึ่งก็สะท้อนเช่นกันครั้งนี้เราล่าถอยครั้งหน้าเราจะฆ่าตัวตายแน่นอน ชายชราผมสีเงินกล่าวคุณหลุนน้องชายคนเล็กเข้าใจอะไรบางอย่างทันทีเมื่อเขาเห็นการแสดงออกของผู้คนรอบข้างแต่ตอนนี้เขาไม่มีทางถอยถ้าคนเหล่านี้ยังอยู่คุณหลุนน้องชายคนเล็กรู้สึกว่าพวกเขายังมีพลังที่จะต่อสู้ ท้ายที่สุดแม้ว่าปรมาจารย์ฮวงจุ้ยนั้นทรงพลังพวกเขายังมีข้อบกพร่องร้ายแรงนั่นคือการต่อสู้ระยะประชิด ทุกคนตราบใดที่เราสามารถฆ่าปรมาจารย์ฮวงจุ้ยในฝั่งของเจียงเฟิงได้ก่อนเรายังมีโอกาสได้รับชัยชนะศิษย์น้องคุณหลุนพูดเสียงดังส่ายศีรษะไปทางปรมาจารย์รอบๆพี่ชายคุณลุนยังรู้ว่าเจียงเฟิงเสียชีวิตในวันนี้หรือสาวกคุณลุนทั้งเจ็ดของเขาถูกฝังอยู่ที่นี่แต่ปรมาจารย์ที่อยู่รอบตัวเขามีโอกาสรอดชีวิต สิ่งที่เขาพึ่งพาได้คือรวมตัวกับปรมาจารย์เหล่านี้และไม่ให้โอกาสเจียงเฟิง เจ้าคิดว่าหากเจ้าปล่อยครั้งนี้เจ้าจะสามารถหลบหนีไปตลอดชีวิตได้หรือไม่ โดยการเก็บเจียงเฟิงไว้ที่นี่ครั้งนี้เท่านั้นเราจะทำมันได้ครั้งแล้วครั้งเล่าคุณหลุนน้องชายคนเล็กพูดเสียงดังกับเจ้านายที่ลังเลอีกครั้ง เจียงเฟิงจะปล่อยพวกเราไปจริงหรือเขากล้าที่จะฆ่าสาวกคุณหลุนของเรานับประสาอะไรกับเจ้าคุณหลุนน้องชายคนเล็กตะโกนอย่างบ้าคลั่งใส่ปรมาจารย์โดยรอบ ด้านหนึ่งเจียงเฟิงกอดอกและมองไปที่คุณหลุนน้องชายคนเล็กด้วยความสนใจแต่เขาไม่ได้พยายามหยุดคุณหลุนน้องชายคนเล็กจากการยุยงคนรอบข้างไม่มีใครรู้ว่าเจียงเฟิงกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ หลังจากที่เจ้าจากไปมันจะไม่ง่ายเหมือนการตายของเจ้าเองและครอบครัวของเจ้าจะพัวพันน้องชายคนเล็กคุนหลุนเปิดปากของเขาอีกครั้งและตะโกนใส่คนที่ลังเลนี่บางคนที่เริ่มจะถอยก็หยุดฝีเท้าลงช้าๆแม้ว่าพวกเขาหลายคนจะปรากฏตัวในหน้ากากแต่ด้วยพลังงานของ Jiang Feng มันเป็นเพียงเรื่องของเวลาก่อนที่พวกเขาจะรู้ว่ากองกำลังใดเข้าร่วมในการปิดล้อม และเมื่อ Jiang Feng มีเวลาเตรียมตัวมันไม่ง่ายเลยที่จะจัดการกับ Jiang Feng นี่คือปรมาจารย์ที่เด็ดขาดที่สามารถทำลายศิลปะการต่อสู้เจ็ดส่วนที่แท้จริงของคุนหลุนได้ คนกลุ่มหนึ่งมองหน้ากันพวกเขาไม่ต้องการเผชิญหน้ากับ Jiang Feng ในตอนนี้และพวกเขาไม่ต้องการเผชิญกับการแก้แค้นของ Jiang Feng ในภายหลัง ถ้าคุณทำในภายหลัง Jiang Feng จะหายดีศิษย์น้องคุนหลุนกล่าวเสริมอีกครั้งไม่ใช่ว่าเจ้านายของตระกูลใหญ่ไม่เข้าใจว่าคุนหลุนน้องชายคนเล็กเพียงต้องการใช้พวกเขา ฉันเห็นชายชราผมสีเงินเดินออกไปอย่างช้าๆพร้อมไม้เท้า ทุกครั้งที่เขาก้าวออร่าของเขาก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย เมื่อเขาไปถึงระยะที่เหมาะสมจาก Jiang Feng ชายชราก็หยุดก้าวของเขา แรงผลักดันที่เล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขานั้นแข็งแกร่งกว่าของศิษย์คุนหลุนที่ตายไปก่อนหน้านี้มากของเก่า น้องชายคนเล็กคุนหลุนกัดฟันด้วยความโกรธบนใบหน้า เมื่อเห็นเช่นนี้เขาจะไม่เข้าใจได้อย่างไรว่าเขาและคนอื่นๆเคยถูกใช้โดยสุนัขจิ้งจอกชราของตระกูลเหล่านี้มาก่อน Jiang Feng ดูสิว่าเรื่องระหว่างเราจะถูกเปิดเผยในอนาคตเราสัญญาได้ว่าเราจะไม่โจมตีคุณอีกในวันนี้ชายชราผมสีเงินมองไปที่ Jiang Feng อย่างสงบและกล่าวไม่มีการอ้อนวอนใดๆทั้งหมด ในความคิดของเขาตราบใดที่ Jiang Feng เป็นคนฉลาดเขาจะไม่ปฏิเสธคำขอของเขา บทที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า พวกเขาต้องการล่าถอยเพราะพวกเขาไม่ต้องการตกลงที่นี่พวกเขาทั้งหมดเป็นจิ้งจอกแก่พวกเขาแน่ใจว่าจะฆ่า Jiang Feng แต่พวกเขาไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะมีชีวิตอยู่หลังสงคราม ไอ้สารเลวดวงตาของน้องชายคุนหลุนเต็มไปด้วยความโกรธเขาไม่ได้คาดหวังว่าชายชราจะสร้างสันติภาพกับ Jiang Feng หลังจากแสดงความแข็งแกร่งเช่นนี้เป็นไปได้ไหมว่าสมาชิกในครอบครัวใหญ่ของคุณ หุบปากเจ้าหนูเจ้ากล้าบอกเราว่าจะทำอย่างไรกับตัวตนของเจ้าคุณหลุนน้องชายคนเล็กยังพูดไม่จบเมื่อเห็นชายชราโบกมือของเขามือและลมแรงลมแรงกระทบน้องชายคนเล็กของคุณหลุน พอฟอฟอศิษย์น้องคุณหลุนบินกลับหัวเหมือนว่าวที่มีเชือกขาดสาวกคุณหลุนหลายคนต้องการจะไปเป็นพันๆคนแต่พวกเขารู้สึกว่ามีออร่าบางอย่างที่ไม่อ่อนแอกว่าชายชราปะทุขึ้นในทันทีล็อกพวกเขาทั้งสามคนไว้ ชายชราไม่ได้ให้ความสนใจกับพี่น้องคุนลุนมากนักพวกเขาเป็นเพียงสาวกคุนลุนที่เพิ่งเริ่มต้น เจียงเฟิงฉันไม่รู้ว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ชายชราผมสีเงินพูดเบาๆและไม่ยากที่จะได้ยินความรู้สึกกดดันของผู้บังคับบัญชาในน้ำเสียงของเขา พิจารณาเจียงเฟิงมีรอยยิ้มประชดประชันบนใบหน้าของเขา เจียงเฟิงคุณไม่คิดว่าคุณจะอยู่ยงคงกระพันถ้าคุณทำลายรูปแบบเจ็ดบล็อกของศิลปะการต่อสู้ที่แท้จริง การเสียดสีของเจียงเฟิงยังทำให้ปรมาจารย์ที่อยู่เบื้องหลังโกรธ และมีเพียงชายสามคนที่ไม่อ่อนแอกว่าเก่าเท่านั้นที่ออกมาต่อต้านที่แข็งแกร่ง คุณไม่คุ้นเคยกับการครอบงำครอบครัวโดยคิดว่าคุณอยู่ยงคงกระพัน เจียงเฟิงตอบทุกคนด้วยคำพูดเดียวกันเด็กคนนั้นกำลังหาที่ตายชายร่างกำยำหนึ่งในสี่คนจู่ๆก็ระเบิดออร่าและพุ่งเข้าหาเจียงเฟิงพร้อมกับมีดยาวที่แกะสลักด้วยมังกรเจ้านั่นแหละที่กำลังจะตาย เจียงเฟิงก้าวไปข้างหน้าแทนที่จะถอยหนีโม่เสียในมือของเขาส่งเสียงครางเบาๆและทั้งสองก็ปะทะกันในพริบตากราวหม้อเสียแยกดาบแกะสลักมังกรของชายร่างใหญ่ออกครึ่งหนึ่งแล้วตกลงสู่พื้น เป็นไปได้อย่างไรชายร่างใหญ่เบิกตากว้างเต็มไปด้วยความสยดสยองแล้วตกลงสู่อำพันสีเลือดตายแล้ว insta-kill ด้วยกระบวนท่าเดียว พละกำลังของเขาไม่ด้อยกว่าของเราเขาไม่สามารถแม้แต่จะต้านทานกระบวนท่าเดียวของเจียงเฟิง ชายชราและคนอื่นๆที่เหลือรู้ว่าความแข็งแกร่งของผู้ยิ่งใหญ่มนุษย์เปรียบได้กับพวกเขา คุณยังอยากลองดูไหมเจียงเฟิงถามเบาเจียงเฟิงถามเบาขณะจับหม้อเสียน้ำเสียงของเขาหยิ่งยโสมากกว่าชายชราไปกันเถอะร่างของชายชราทั้งสามถอยไปทางด้านหลังอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามทั้งสามถอยร่นไปครึ่งทางและทันใดนั้นก็วางมือบนหน้าอกและหน้าอกใบหน้าเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ปรมาจารย์ฮวงจุ้ยพวกเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าแอนดี้รองได้เคลื่อนไหวอย่างเงียบๆเมื่อตอนนี้ทั้งสามคนไม่ได้ให้ความสนใจ คนเหล่านี้จำเป็นต้องถูกฆ่าหรือไม่แอนดี้รองชี้ไปที่คุณลุนน้องชายคนเล็กที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เจียงเฟิงส่ายหัวและพูดด้วยรอยยิ้มฉันเป็นปรมาจารย์ของ Palace Dragon Gate และครึ่งหนึ่งเป็นปรมาจารย์ของคุณลุนฉันไอไอไปกันเถอะมองไปที่เจียงเฟิงของเขาดวงตาเต็มไปด้วยความคิด สำหรับปรมาจารย์คนอื่นๆที่อยู่รอบๆเจียงเฟิงไม่ได้สนใจพวกเขาอย่างจริงจัง หลังจากทำงานที่นี่เสร็จแล้วเจียงเฟิง ขินฉีองและแอนดี้รองกลับไปที่บริษัทแต่ก่อนเข้าประตูโทรศัพท์มือถือของเจียงเฟิงก็ดังขึ้น เจียงเฟิงมันไม่ดีเกิดเรื่องร้ายแรงขึ้นเสียงทางโทรศัพท์เต็มไปด้วยความวิตกกังวลคนนี้คือหญิงเทา บทที่ สองพัน เกิดอะไรขึ้น พูดช้าๆฉันอยู่นี่ เจียงเฟิงปลอบโยนเบาๆในความคิดของเขายินเต๋ายังคงสามารถติดต่อเขาได้สิ่งต่างๆไม่เลวร้ายเกินไป หญิงเทาสิ้นหวัง ศิลปินหลายคนในบริษัทของเรากำลังจะหมดสัญญา และฉันไม่สามารถถ่ายทำภาพยนตร์และละครโทรทัศน์หลายเรื่องในมือได้ ฉันไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดี หากพวกเขายกเลิกสัญญาเราจะต้องแบกรับ ค่าชดเชยจำนวนมาก เมื่อได้ยินเสียงของเจียงเฟิงเธอสงบลงเล็กน้อยแต่เสียงของเธอยังคงสั่นอยู่ คุณต้องรู้ว่าศิลปินหลายคนในบริษัทได้ลงนามในโครงการความร่วมมือกับบริษัทอื่นและอุตสาหกรรมในประเทศหลายแห่งตั้งแต่เนิ่นๆ บางคนแสดงในภาพยนตร์และละครโทรทัศน์และบางคนเป็นผู้สนับสนุนให้กับองค์กรขนาดใหญ่บางแห่ง ที่สำคัญคือหลายบริษัทได้จ่ายเงินมัดจำและเซ็นสัญญาล่วงหน้าไปแล้วเมื่อศิลปินในบริษัทไม่สามารถปฏิบัติตามข้อกำหนดของสัญญาได้และหลายๆบริษัทยื่นฟ้องศาลพร้อมๆกันเพื่อกดดันพวกเขามันจะเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อคิดถึงผลที่ตามมา กระดูกสันหลังของยินเต๋าก็สั่นสะท้านเธอจึงโทรหาเจียงเฟิงด้วยความคิดริเริ่มของเธอเอง ยกเลิกสัญญาศิลปินเหล่านั้นสามารถจ่ายค่าเสียหายที่ชำระแล้วได้หรือไม่ เจียงเฟิงพูดอย่างไม่พอใจให้รู้จักวงการบันเทิงในปัจจุบันมีเพียงบริษัทเท่านั้นที่ไล่ศิลปินออก มีศิลปินไม่กี่คนที่กล้าริเริ่มที่จะยกเลิกสัญญากับบริษัท ไม่สามารถชำระพวกเขาให้ตายได้ท้ายที่สุดแล้วความเสียหายที่ชำระแล้วซึ่งลงนามโดยบริษัทและศิลปินนั้นโดยทั่วไปอยู่นอกเหนือขอบเขตของศิลปิน ในตอนแรกฉันไม่ได้เซ็นค่าเสียหายกับพวกเขามากเกินไปหญิงเทาพูดอย่างลังเล ท้ายที่สุดแล้วศิลปินเหล่านี้ถูกพาตัวออกมาโดยเธอเพียงลำพัง และเธอไม่คาดคิดว่าคนเหล่านี้จะหักหลังเธอในช่วงเวลาวิกฤต เมื่อได้ยินคำพูดของยินเต๋าเจียงเฟิงยิ้มอย่างช่วยไม่ได้นี่เป็นสิ่งที่ยินเต๋าสามารถทำได้ถ้าเป็นเขาเขาจะเซ็นสัญญาที่จะทำให้ศิลปินเหล่านี้ล้มละลายอย่างแน่นอน เขายิ้มอย่างเจ้าเล่ห์และพูดว่าฉันขอคุยกับบริษัทภาพยนตร์และละครโทรทัศน์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงคนได้ไหม อัญญประกาศคู่ไม่ฉันติดต่อบริษัทที่นั่นทันทีที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับบริษัทเหล่านั้นหญิง เตาด้วยเขาพูดทั้งน้ำตาว่าแต่คราวนี้พวกเขาปฏิเสธที่จะเปลี่ยนตัวนักแสดงพวกเขาบอกว่าพวกเขาจะชดใช้ค่าเสียหายที่ชำระบัญชีหากพวกเขาไม่ปรากฏตัวนั่นมันมากเกินไป นี่เป็นการเพิ่มการดูถูกการบาดเจ็บอย่างชัดเจนใช่ไหม ไว้มันเป็นเรื่องบังเอิญเหรอ เจียงเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อยในฐานะคนนอกหลังจากเชื่อมโยงเหตุการณ์ชุดนี้แล้วเขาสามารถสรุปได้ว่าต้องมีผู้บงการอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์เหล่านี้ ใจเย็นก่อนคิดให้ดีๆเรื่องเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้ไม่ง่ายอย่างที่คิด เจียงเฟิงพูดเบาๆกับหยินเทาไม่ต้องห่วงฉันมีทุกอย่างแล้ว เจียงเฟิงได้ยินคำพูดของเฟิงยินเต๋าก็ค่อยๆสงบลงเธอไม่โง่ที่สามารถทำให้ยินเตามีเดียมาถึงขนาดนี้ได้ เป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อกันทำให้เธอตื่นตระหนกโทรศัพท์เงียบไปสองนาทีและเจียงเฟิงไม่รีบร้อนแต่รออย่างอดทนกลุ่มเจ้าชาย หญิงเทาพูดอย่างกระทันหันเธอจำได้ว่าก่อนหน้านี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของเธอบางคนบอกเธอว่า Prince Group กำลังติดต่อศิลปินจากบริษัทของพวกเขา แต่หญิงเทากำลังยุ่งอยู่กับการเจรจาความร่วมมือกับบริษัทภาพยนตร์และโทรทัศน์และไม่ได้สนใจมากนัก